สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะเครือปตท.โชว์ครึ่งปีแรก กำไร หนึ่งจุดสามแปด แสนล้านบาท เด่นสุด PTT ฟาดกำไรสุทธิ ห้าจุดเจ็ดสอง หมื่นล้านบาท ขณะที่ PTT GC Turn Around สามจุดสี่สาม หมื่นล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการผลสำรวจงบการเงินในกลุ่มเครือปตท.มีอยู่ เจ็ด บริษัทอาทิ PTT OR PTTEP จี พี เอส ซี PTT GC IPRC และ ที โอ พี ปรากฏว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสสองของปีนี้ มีกำไรสุทธิรวมอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองร้อยหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนหน้าที่มีอยู่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสองจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ขณะที่ผลการดำเนินงานงวด หก เดือนแรกของปีนี้ กำไรสุทธิรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบจุดเก้าสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดสองหก ล้านบาท ทั้งนี้จากภาพรวมกำไรสุทธิกลุ่มปตท.เติบโตแกร่งทั้งในงวดไตรมาสสองของปีนี้และ หก เดือนแรก เนื่องจากผลการดำเนินงานออกมาสดใสทุกตัว โดยเฉพาะครึ่งปีแรกของปี สองห้าหกสี่ นี้ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ PTT รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสสอง สิ้นสุดเมื่อกลางปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพั พันห้าสิบสามจุดสองเก้า ล้านบาท ขณะที่งวด หก เดือนแรกของปี สองห้าหกสี่ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสองแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดสาม ล้านบาท สำหรับกำไรสุทธิของปตท.ในครึ่งปีแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้นตาม อีบิทด้า ที่เพิ่มขึ้นและมีการรับรู้รายการที่ไม่ได้เกิดขึ้นประจำ ตามสัดส่วนของปตท.โดยหลักการจากการรับรู้กำไรจากการซื้อธุรกิจในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมของโครงการโอมาน แปลง หกสิบเอ็ด ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท สุทธิกับการตัดจำหน่ายสินทรัพย์ที่เกิดจากการสำรวจและประเมินค่าบางส่วนของโครงการสำรวจปิโตรเลียมในประเทศบราซิล ประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทของ PTTEP และการรับรู้ขาดทุนจากการด้อยค่าเงินลงทุนในการร่วมค้าของ PTT GC ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ขณะที่ในครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว มีการรับรู้ขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท โดยหลักจากโครงการ Mariana Oil Sands ของ PTTEP รวมทั้งมีขาดทุนจากตราสารอนุพันธ์ ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน และภาษีเงินได้ที่เพิ่มขึ้นในครึ่งแรกของปีนี้ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR รายงานผลการดำเนินงานไตรมาส สอง สิ้นสุดเมื่อกลางปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าร้อยยี่สิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ขณะที่งวด หก เดือนแรกของปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดเจ็ด จากงวดเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิ สองพันสี่ร้อยสิบแปดจุดสี่ห้า ล้านบาท สำหรับผลการดำเนินงานครึ่งแรกของปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ทั้งจากรายได้ขายและ อีบิทด้า ที่เพิ่มขึ้น สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ภาครัฐใช้มาตรการผ่อนคลายมากกว่า เมื่อเทียบกับรอบแรกในปี สองห้าหกสาม นั้น ที่มีมาตรการในการควบคุมอย่างเข้มงวด มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศ ทำให้ภาพรวมผลการดำเนินงานธุรกิจน้ำมันและกลุ่มธุรกิจโนนออยล์ดีขึ้น แม้ว่ากลุ่มธุรกิจต่างประเทศจะถูกกดดันจากความรุนแรงเพิ่มขึ้นของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ในต่างประเทศ ที่ส่งผลให้ผลการดำเนินงานลดลง โดยหลักในกัมพูชา ลาว และฟิลิปปินส์ นอกจากนี้ รายการขาดทุนจากตราสารอนุพันธ์ลดลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาท จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่มีผลขาดทุนจากการบริหารความเสี่ยงผลิตภัณฑ์น้ำมันจำนวนสูง โดยเฉพาะน้ำมันอากาศยาน จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า อีกทั้งประมาณการค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิตของลูกหนี้ลดลง เนื่องจากในเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้วได้ตั้งประมาณการดังกล่าวของบริษัทการบินไทย จำกัดมหาชน และบริษัทไทยสมายแอร์เวย์ จำกัด ที่ได้ยื่นคำร้องฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือ PTTEP รายงานผลการดำเนินงานในไตรมาส สอง สิ้นสุดเมื่อกลางปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหกศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ขณะที่งวด หก เดือนแรกของปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดสามห้า ล้านบาท สำหรับกำไรสุทธิในครึ่งปีแรกของปีนี้เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่จากรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น รวมทั้งมีการรับรู้กำไรจากการซื้อธุรกิจในราคาต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมของโครงการโอมานแปลง หกสิบเอ็ด สุทธิกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นโดยหลักจากการรับรู้ขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงิน งวด หก เดือน สิ้นสุดเมื่อกลางปีของปีที่แล้วรับรู้กำไร และค่าใช้จ่ายในการสำรวจปิโตรเลียม บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี รายงานผลการดำเนินงานไตรมาส สอง สิ้นสุดเมื่อกลางปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองพันสามร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท ขณะที่งวด หก เดือนแรกของปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปดหก ล้านบาท สำหรับกำไรสุทธิในครึ่งปีแรกของปีนี้เพิ่มขึ้นเป็นผลจากส่วนแบ่งกำไรของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไซยบุรีเพิ่มขึ้น หกร้อยสิบ ล้านบาท เนื่องจากมีปริมาณน้ำมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีภาวะภัยแล้ง และรับรู้รายได้บางส่วนจากเงินชดเชยค่าประกันภัย จำนวน สามร้อยสิบ ล้านบาทของโรงไฟฟ้าโกลพลังงานระยะที่ ห้า จากการหยุดเดินเครื่องนอกแผนงาน Unplanned Outage บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ PTT GC รายงานผลการดำเนินดำเนินงานไตรมาส สอง สิ้นสุดเมื่อกลางปีนี้ บริษัทมีกำไรสุทธิสุทธิ สองหมื่นห้าพัน สามสิบสี่จุดเจ็ดสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนมีกำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ขณะที่งวด หก เดือนแรกของปีนี้ บริษัทพริกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ล้านบาท จากงวดเดียวกันของปีก่อนขาดทุนสุทธิ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดสามเจ็ด ล้านบาท สำหรับกำไรสุทธิในครึ่งปีแรกของปีนี้เพิ่มขึ้นเนื่องจากในช่วงไตรมาสสอง บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากราคาขายของทุกผลิตภัณฑ์ที่ปรับขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผลิตภัณฑ์ของโอเลฟินและผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง รวมทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์อะโรเมติกและฟีนอลจากอุปสงค์ของผลิตภัณฑ์ตามสภาพเศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้น และราคาน้ำมันดิบดูไบที่ปรับเพิ่มขึ้น รวมทั้งบริษัทมีปริมาณการขายในภาพรวมเมื่อเทียบกับครึ่งปีก่อนที่เพิ่มขึ้น จากแผนการปิดซ่อมบำรุงตามแผนที่น้อยกว่า ในขณะที่ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ และค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารปรับตัวเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนและไตรมาส ที่สองของปีที่แล้ว จากค่าใช้จ่ายในการขายและจัดจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นเป็นหลัก ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับยอดขายที่เพิ่มขึ้น ด้านค่าใช้จ่ายผันแปรที่เพิ่มขึ้นจากทั้งไตรมาสก่อนหน้าและไตรมาสสองของปีที่แล้ว สาเหตุหลักมาจากการดำเนินงานการเชิงพาณิชย์ของโรงงานใหม่ทั้งโรงงานโพรไพลีนออกไซด์ พี โอ โรงโพยอ โรงโอเลฟินแห่งใหม่ โอ อาร์ พี รวมทั้งโรง พี ที เอ โรงผลิตที่หนึ่งด้านค่าใช้จ่ายทางการเงินปรับเพิ่มขึ้น ทั้งจากไตรมาสก่อนหน้า และไตรมาสสองของปีที่แล้วเนื่องจากค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นจากการจัดหาเงินกู้เพิ่มขึ้น ในขณะที่ดอกเบี้ยรับลดลงตามทิศทางของอัตราดอกเบี้ยไตรมาสนี้บริษัทรับรู้การขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน เนื่องจากเงินบาทมีการอ่อนค่าจากไตรมาสก่อนหน้า บริษัทยังมีการรับรู้รายการพิเศษจากการขายหุ้นสามัญของบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี จำนวนร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดสาม คงเหลือการถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรับรู้ในงบการเงินรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท และได้มีการจัดประเภทเงินลงทุนส่วนที่เหลือ เป็นเงินลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินไม่หมุนเวียน ซึ่งมีกำไรจากการวัดมูลค่ายุติธรรมใหม่ณวันเปลี่ยนประเภทเงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท รวมทั้งยังมีการรับรู้การด้อยค่าของเงินลงทุนในบริษัทร่วมค้า สามพันยี่สิบเอ็ด ล้านบาท บริษัทรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนเพิ่มขึ้น จากทั้งไตรมาสก่อนหน้าและไตรมาสก่อนหน้าและไตรมาสสองของปีที่แล้ว สาเหตุหลักมาจากผลประกอบในทุกบริษัทที่ปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมี บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน หรือ ไอ อาร์ พี ซี รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสสอง สิ้นสุดเมื่อกลางปีนี้ บริษัทพลิกกำไรสุทธิ สี่พันห้าร้อยเจ็ สี่สิบสี่จุดหนึ่งหก ล้านบาท จากงวดเดียวกันของปีก่อน ขาดทุนสุทธิ สี่ร้อยสิบจุดเก้าสาม ล้านบาท ขณะที่งวด หก เดือนแรกของปีนี้ บริษัทพริกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสามหก ล้านบาท จากงวดเดียวกันของปีก่อน ขาดทุนสุทธิ เก้าพันสามร้อยสิบห้าจุดแปดสาม ล้านบาท สำหรับกำไรสุทธิครึ่งแรกของปีนี้เพิ่มขึ้น บริษัทมีรายได้จากการขายจำนวน หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ส่วนใหญ่เนื่องจากราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวขึ้น โดยโรงกลั่นน้ำมันมีอัตราการกลั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บริษัทมี Market Gem อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท สิบสี่จุดเจ็ดสาม เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล เพิ่มขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากส่วนต่างราคาผลิตทั้งปิโตรเลียมและปิโตรเคมีปรับตัวขึ้น หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย จากการที่ประชากรทั่วโลกได้รับการฉีดวัคซีนมากขึ้น สถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมาก จากการปรับลดกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องของกลุ่มโอเปกและพันธมิตร ทำให้บริษัทมีกำไรจากสต็อกน้ำมันสุทธิรวม แปดพันห้าร้อยเก้า ล้านบาท หรือ เจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ประกอบด้วยกำไรจากสต็อกน้ำมัน แปดพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท และกำไรจากการบริหารความเสี่ยงน้ำมันที่เกิดขึ้นจริง Realized Oil Hedging หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่ขาดทุนจากสต็อกน้ำมันสุทธิรวม หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ทั้งนี้ส่งผลให้บริษัทมี Accounting Gem จำนวน สองหมื่นสี่พันสองร้อยหนึ่ง ล้านบาท หรือ ยี่สิบสองจุดเจ็ดสอง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล เพิ่มขึ้น สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ลดลง สิบสี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิ สองพันสี่ร้อยแปดสิบจุดสามเจ็ด ล้านบาท ขณะที่งวด หก เดือนแรกของปีนี้ บริษัทพริกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดหกแปด ล้านบาท จากงวดเดียวกันของปีก่อน ขาดทุนสุทธิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านบาท สำหรับกำไรสุทธิครึ่งปีแรก สอง ปี อ่า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพิ่มขึ้นโดยกลุ่ม THAIOIL มีรายได้จากการขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองหมื่ มื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท สาเหตุหลักจากราคาขายผลิตภัณฑ์ที่ปรับเพิ่มขึ้น ทั้งนี้จากส่วนต่างราคาน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานกับน้ำมันเตา และส่วนต่างราคาสารเบนซินกับน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมาก รวมถึงกำไรขั้นต้นของกลุ่มธุรกิจผลิตแลบที่ปรับตัวสูงขึ้นส่งผลให้กำไรขั้นต้นจากการผลิตของกลุ่มไม่รวมผลกระทบจากสต็อกน้ำมันเพิ่มขึ้น สองจุดสอง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล มาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล นอกจากนี้ในครึ่งปีแรกของปีนี้ยังมีกำไรจากสต็อกน้ำมัน แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เทียบกับผลขาดทุนจากสต็อกน้ำมัน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทในครึ่งแรกของปีที่แล้ว ประกอบกับมีการกลับรายการมูลค่าสินค้าคงเหลือน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูป สามสิบแปด ล้านบาท ในขณะที่มีรายการปรับลดมูลค่าสินค้าคงเหลือน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูป หนึ่งพันสิบเอ็ด ล้านบาทในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน เมื่อรวมผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินที่เกิดขึ้นจริง สุทธิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ส่งผลให้กลุ่ม THAIOIL มี อีบิตา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เทียบกับผลขาดทุน อีบิตา เก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากข่าวหุ้นธุรกิจออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ